เทศบาลเมืองลพบุรีจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยได้มีการลดขั้นตอนลง เพื่อเป็นการป้องกันและลดความเสี่ยงที่จะเป็นการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ครับ เมื่อเช้าวันที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เทศบาลเมืองลพบุรี กองสวัสดิการและสังคม ซึ่งมีหน้าที่ในการเบิกจ่ายเงิน และมอบเงินให้แก่ผู้สูงอายุ ได้ร่วมกับกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองลพบุรี ดำเนินการจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด โดยได้มีการตั้งจุดคัดกรอง ตรวจวัดอุณหภูมิร่างกาย จุดบริการแอลกอฮอล์ไว้บริการแก่ผู้สูงอายุที่มารับเบี้ยยังชีพในครั้งนี้ พร้อมกันนี้เจ้าหน้าที่ได้คอยประชาสัมพันธ์ให้ผู้สูงอายุสวมหน้ากากอนามัยให้ถูกวิธี และเว้นระยะห่างระหว่างบุคคล รวมถึงการแยกจุดจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุออกเป็น สาม จุด เพื่อลดความแออัดและการรวมตัวกันของผู้สูงอายุที่จะมารับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ทั้งนี้เทศบาลเมืองลพบุรีซึ่งนำโดยนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีได้ดำเนินการตามมาตรการของรัฐบาลในการจ่ายเบี้ยยังชีพให้แก่ผู้สูงอายุ ซึ่งเป็นการดูแลคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุ โดยเทศบาลเมืองลพบุรีได้ดำเนินการจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในสองรูปแบบคือ รูปแบบที่หนึ่ง ผู้สูงอายุที่ลงทะเบียนรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุผ่านทางบัญชีธนาคาร เทศบาลเมืองลพบุรีได้ดำเนินการนำเบี้ยยังชีพเข้าบัญชีธนาคารเป็นที่เรียบร้อย และรูปแบบที่สองคือผู้สูงอายุที่มีความประสงค์ที่จะมารับเบี้ยยังชีพด้วยตนเอง เทศบาลเมืองลพบุรีจึงได้จัดให้มีการจ่ายเบี้ยยังชีพในครั้งนี้ขึ้น โดยได้มีการประชาสัมพันธ์ผ่านทางหอกระจายข่าวของชุมชน และประชาสัมพันธ์ผ่านทางประธานชุมชนทั้ง ยี่สิบหก ชุมชน สื่อรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า เพื่อให้ผู้สูงอายุมารับเบี้ยยังชีพในวันนี้ โดยผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปี จะได้รับเบี้ยยังชีพ เดือนละ หกร้อย บาท ผู้สูงอายุที่อายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปี จะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเดือนละ เจ็ดร้อย บาท ผู้สูงอายุที่มีอายุ แปดสิบถึงเก้าสิบ ปี จะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเดือนละ แปดร้อย บาท และผู้สูงอายุที่อายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไป จะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเดือนละ หนึ่งพัน บาท โดยนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีได้ฝากให้ผู้สูงอายุได้ปฏิบัติตนตามแนวทาง ดี เอ็ม เอช ที ที เอ เพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ซึ่งในช่วงนี้มีการกลับมาแพร่ระบาดอีกครั้งครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับและนี่ก็คือข่าวสารจากรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้านำมาฝากทุกท่านกันในวันนี้ครับก่อนจากกันในวันนี้ขอขอบคุณนายแพทย์วราศักดิ์ไกรฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรีที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมาครับสำหรับวันนี้ผมกิติเหล็กชัยและทีมข่าวทุกท่านสวัสดีครับ